พัดลมมันจะสามารถ ใช้งานได้ไหมนะครับ คือ switching ตัวนี้เป็นแสดงว่าไฟที่มาจากแผงอะมอฟัสตอนนี้ต่อตรงมาได้นะครับ ต่อตรงมาใส่ switching เห็นไหมครับ สายสีเขียว แล้วก็ฝั่งนี้ผมก็มาจ้ำสายสีดำเข้ากันนะครับ มันจะเป็นการต่อตรง สวัสดีครับ ช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์มาแล้วครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะทดสอบนะครับ ทดสอบแผงอะมอฟัสแตกๆแผงนี้นะครับ แผงนี้145 วัตต์นะครับ แล้ว ผมจะลองต่อตรงนะครับ ต่อตรงแบบ ต่อสายตรงแบบนี้นะครับ สายตรง แล้วต่อสายนี้มาเข้าปลั๊กนะครับ เข้าปลั๊กตัวนี้ เข้าปลั๊กนี้ แล้วผมก็จะต่อจากปลั๊กนะครับ ต่อจากปลั๊กเข้า switching ของคอมพิวเตอร์นะครับ เพราะว่า ตัว switching ของคอมพิวเตอร์ผมมีเยอะนะครับ แล้วเรามาต่อตรงดูนะครับว่า มันจะใช้การเกี่ยวกับไอ้ระบบ 12 โวลต์ได้ไหมนะครับ แผงเดียวนะครับ แผงนั้นแผงเดียว มันเป็นการทดสอบนะครับ มันเป็นการทดลอง สำหรับ switching ตัวนี้นะครับ ก็ เปลี่ยนจากไฟ 220 โวลต์นะครับ เปลี่ยนจากไฟ 220 โวลต์เป็นไฟ 12 โวลต์นะครับ เป็นไฟ 12 โวลต์ เดี๋ยว เนี่ยคือ เราดู switching คอมนะครับ ให้เราดูด้านข้างนะครับ ด้านข้าง เห็นไหมครับ input นะครับ input เป็น AC 110 ถึง 210 กับ 220 นะครับ และ DC output มันก็ออกได้ไฟมันออกได้หลายเส้นนะครับ เห็นไหมครับ สีส้ม สีเหลืองนะครับ สีน้ำเงิน สีแดง สีขาว สีม่วง สีดำ สีเขียว นะครับ แล้วก็เกรย์ก็คือสีเทานะครับ ในตอนนี้ผมต่อตรงนะครับ ผมต่อตรงก็คือ ผมจะจ้ำนะครับจ้ำ ในการต่อตรงของไอ้ switching power supply ของคอมนะครับ เราจะจ้ำ ตัวสายสีดำนะครับ สายสีดำผมจ้ำแบบนี้นะครับ เพื่อ ตอนนี้ยังไม่ตัดสายนะครับ เห็นไหมครับ สายสีเขียว แล้วก็ฝั่งนี้ผมก็มาจ้ำสายสีดำเข้ากันนะครับ มันจะเป็นการต่อตรงแล้วว่าทำให้ switching เสียบปลั๊กคือ switching สามารถทำงานได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมจะทดสอบว่าถ้าสมมุติว่าผม เนี่ยนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังให้เพื่อนๆเห็นด้วยกันนะครับ ตอนนี้คือ 230 โวลต์นะครับ 230 โวลต์ ผมไม่รู้ว่ามันจะทำงานไหมนะครับ ถ้าสมมุติว่ามันทำงาน พัดลม ตรงนี้จะหมุนนะครับ เดี๋ยว ผมไม่มีขาตั้งกล้องนะครับ เพราะว่าขาตั้งกล้องผมลูกชายทำพังนะครับ พัดลมตรงนี้จะหมุน ถ้าผมเสียบปลั๊กนะครับ พัดลมจะหมุน คือมันจะใช้โดยตรงนะครับ ลองดู เพื่อนเห็นไหมครับ เห็นไหมเอ่ย ตอนนี้พัดลมหมุนนะครับ มันเย็น ข้างในนะครับ พัดลมจะหมุน ตอนนี้หมุนแล้ว นะครับ ทั้งที่ผมปรับเป็น 230 นะครับ ตอนนี้คือผมปรับเป็น 230แล้วผมจะปรับเป็น 110 โวลต์ลองดูนะครับ 110 โวลต์ ด้วยการ สวิตช์ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ สวิตช์ตัวนี้จาก 230 นะครับ 230 เดี๋ยวผมสวิตช์ก่อน ตึ๊ด เห็นไหมครับ เป็น 100 ซูมไหม เป็น 115 นะครับ เดี๋ยวดู ผมทำยังไงเนาะจะให้เห็นพัดลมนะครับ เดี๋ยวลองดูก่อน พัดลมหมุนนะครับ 115 พัดลมก็หมุน 230 พัดลมก็หมุนนะครับ แสดงว่าไฟที่มาจากแผงอะมอฟัสตอนนี้ต่อตรงมาได้นะครับ ต่อตรงมาใส่ switching ของเราได้ ทีนี้นะครับ ทีนี้ พอมันต่อตรงมาได้นะครับ ไฟที่ออกจาก switching จะเป็น 12 โวลต์นะครับ ผมก็เลยจะลองพัดลมตัวนี้นะครับ พัดลม 12 โวลต์ตัวนี้ว่า พัดลมมันจะสามารถ ใช้งานได้ไหมนะครับ คือ switching ตัวนี้เป็นของคอมนะครับ เขาเรียกว่า power supply นะครับ ผมก็เอาพัดลมตัวนี้มา แล้ว ผมก็เสียบปลั๊กนะครับ ตอนนี้ switching ทำงานนะครับ ตอนนี้สายสีดำผมเสียบเข้ากับพัดลมแล้วนะครับ เหลือสีแดงนะครับ สีแดง สีแดง ตอนนี้ผมก็จะ หนีบเข้ากับพัดลม เพื่อนเห็นไหมครับ เพื่อนเห็นอะไรไหมครับ พัดลมหมุนนะครับ พัดลมหมุน แต่ผมรู้สึกว่าพัดลมหมุนไม่แรง ไม่แรง แสดงว่าไฟ 12 โวลต์ที่ออกไปนะครับ มันสามารถใช้ได้นะครับ ผ่าน switching ตัวนี้ ก็คือ แผงอะมอฟัสนะครับ ต่อตรงมาเลยนะครับ ไม่มีบวกลบ ไม่มีบวกลบนะครับ เข้าปลั๊กไฟ AC ตัวนี้นะครับ แล้วปลั๊กไฟ AC ตรงนี้ก็เข้ามายัง power supply ของเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ตอนนี้คือผมปรับให้เป็น 115 โวลต์นะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ 115 โวลต์นะครับ แล้ว พอ switching ของคอมพิวเตอร์ต่อออกไปมันก็จะ ออกไปเป็นไฟ 12 โวลต์ได้นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ไฟ 12 โวลต์นะครับ เนี่ย ดำแดงครับ เราต้องรู้จักนะครับ เราจะไม่ใช้แบบ AC นะครับ เราต้องมีบวกลบ พอออกไฟออกไปเป็น DC นะครับ อ่ะ เอาใหม่นะครับ ไฟจากนู้น ไฟจาก แผงอะมอฟัสนะครับ ผมไล่เข้ามา ไล่ปลั๊กเข้ามานะครับไล่สายไฟเข้ามา เข้ากับปลั๊กตัวนี้เป็นไฟ AC นะครับ เป็นไฟ AC พอเสียบไฟ AC ไม่มีบวกลบนะครับ เข้ากับ switching ตัวนี้ มันก็ออกไปเป็นไฟ DC นะครับ DC ซึ่งเราต้องมีบวกลบ เพื่อนๆจะเข้าใจหรือเปล่านะครับ ก็ ตอนนี้คือผมทดลองแล้วนะครับว่า มันสามารถใช้งานได้นะครับ โดยผ่าน switching ตัวนี้ ไม่ว่าเราจะปรับเป็น 220 นะครับ เดี๋ยวผมจะปรับเป็น 220 ให้เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้คือ 115 นะครับ เดี๋ยวถอดปลั๊กก่อน นะครับถอดปลั๊กก่อน ถอดปลั๊กพัดลมหยุดหมุนนะครับ พัดลมหยุดหมุน ทีนี้ผมจะปรับเป็น ปรับให้เห็นด้วยกันเลยนะครับ เป็น 200 230 นะครับ ถ้าผมเสียบปลั๊กพัดลมก็จะหมุนนะครับ ดูนะครับ ดูปลั๊กผมด้วย ผมเสียบ พัดลมก็หมุนเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิม ฉะนั้นแผงอะมอฟัสนะครับ โอ้รู้สึกว่าเย็นกว่าด้วยนะครับ แผงอะมอฟัสนะครับ ต่อตรงมา เป็นไฟ AC แล้วมาต่อผ่าน switching แล้วก็ใช้กับพัดลม 12 โวลต์ ได้เลยนะครับ switching นี้เป็น power supply ของคอมพิวเตอร์นะครับ ใครที่มีก็เอาไว้เล่นๆก็ได้นะครับ ส่วนใครที่ไม่มีก็สามารถคุยกันได้นะครับ ทาง LINE ทาง Facebook ทาง โทรศัพท์มาก็ได้ ผมมีขายนะครับ ตัวนี้ผมมีขายเอาไว้ไปทำ ระบบ 12 เล่นๆนะครับ โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เดี๋ยวผมมีอะไรผมก็จะเอามา พิสูจน์ให้ดูนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ